ถนนสาย40
บ้านทุ่งยาวหมู่ 11 ตำบลโคกม่วง ห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาชัยสนไปทางทิศตะวันตกประมาณ 20 กิโลเมตร แยกมาจากบ้านโคกม่วงหมู่ที่ 3 เมื่อปีพ.ศ. 2532 สาเหตุที่เรียกว่าทุ่งยาว เพราะมีทุ่งนายาวติดต่อกันหลายพันเมตร สภาพทางภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่ลาดเอียง เหมาะสำหรับการทำการเกษตรและปศุสัตว์ มีพื้นที่ทั้งหมด 2,400 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทางการเกษตร 2,150 ไร่ ที่อยู่อาศัย 200 ไร่ และอื่นๆ 50 ไร่ ปัจจุบันบ้านทุ่งยาวมีราษฎรอาศัยในพื้นที่ 170 ครัวเรือน 537 คน ทุกครัวเรือนนับถือศาสนาพุทธ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา เกษตรผสมผสาน ทำไร่นาสวนผสม มีการปลูกผักสวนครัว และการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งผลผลิตที่ได้จะเป็นอาหารให้กับครอบครัว เหลือแบ่งจำหน่าย สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่ง จากข้อมูลจปฐ.ปี 2565 พบว่าบ้านทุ่งยาวมีรายได้เฉลี่ยคนละ 54,938 บาทต่อคนต่อปี ตัวชี้วัดที่ 1 การส่งเสริมให้ชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต โดยเริ่มต้นจากครัวเรือน และมีผลเป็นที่ประจักษ์ บ้านทุ่งยาวมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการขับเคลื่อนกิจกรรม 3 สร้างดังนี้ สร้างที่ 1 สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เริ่มต้นจากผู้นำต้องทำก่อน แล้วขยายผลลงสู่ระดับครัวเรือน ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว อย่างน้อย 10-30 ชนิดตามศักยภาพของแต่ละครัวเรือน ผลจากการขับเคลื่อนกิจกรรมทำให้บ้านทุ่งยาวมีการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน 100% ชาวบ้านทุ่งยาวมีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และเป็นแหล่งรายได้ของครัวเรือน อาทิ การเลี้ยงโค การเลี้ยงแพะ การเลี้ยงไก่ และการเลี้ยงปลา มีการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการประกอบอาชีพ บ้านทุ่งยาวมีพืชผักสวนครัว ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญจำนวนมาก กอบกับภูมิปัญญาด้านการแปรรูปอาหารของชาวบ้าน จึงเกิดการรวมตัวกันจัดตั้ง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งยาวพัฒนา ดำเนินธุรกิจด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ในรูปแบบของเครื่องแกง ภายใต้แบรนด์ครกทอง โดยวัตถุดิบที่นำมาแปรรูป มาจากการรับซื้อพืชผักและผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านในหมู่บ้าน เป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาว สร้างงาน สร้างรายได้ให้คนในหมู่บ้าน เมื่อมีการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนแล้ว บ้านทุ่งยาวได้ยกระดับตนเองให้เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน ผ่านการขับเคลื่อนกิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหารต่างๆ ดังนี้ มีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักประจำตำบล เพื่อแจกจ่ายพันธุ์ผักให้แก่ชาวบ้าน มีการขับเคลื่อนกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน 1 หมู่บ้าน 1 ถนนกินได้ ถนนสายทุ่งยาวห้วยสังแก ระยะทาง 6 กิโลเมตร มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตู้ยาข้างครัว โดยส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชสมุนไพรไว้ใช้ในครัวเรือน โดยมีกลุ่มสมุนไพรบ้านทุ่งยาว เป็นพี่เลี้ยงส่งเสริมการปลูกและสนับสนุนการแปรรูปพืชสมุนไพรในรูปแบบต่างๆ มีการขับเคลื่อนกิจกรรม สร้างทักษะชีวิตใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น โดยดำเนินกิจกรรมปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน และถ่ายทอดความรู้การทำปุ๋ยหมักให้แก่นักเรียน เพื่อปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านทุ่งยาวมีครูชุมชนด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปที่เป็นต้นแบบและมีความพร้อมในการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนในหมู่บ้าน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่น ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งยาวพัฒนา วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งยาวพัฒนา ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บ้านทุ่งยาวประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างที่ 2 สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านทุ่งยาวมีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีการบริหารจัดการขยะ โดยมีการคัดแยกประเภทขยะและกำจัดอย่างถูกวิธี ตัวอย่างเช่น ขยะรีไซเคิลจะคัดแยกไว้ขาย ขยะอันตรายจะส่งให้เทศบาลกำจัด ขยะประเภทเศษอาหารจะนำไปทำน้ำหมักชีวภาพใช้ในครัวเรือน มีการรณรงค์ส่งเสริมให้ครัวเรือนใช้งานถังหมักรักโลก โดยประสานความร่วมมือจากภาคเอกชน บริษัทศรีตรังโกลฟส์จำกัดมหาชน ในการขอรับการสนับสนุนถังสีเหลือใช้ มาทำถังหมักรักโลก แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน ผลจากการขับเคลื่อนกิจกรรมพบว่า ชาวบ้านทุ่งยาว มีการคัดแยกประเภทขยะ และกำจัดขยะอย่างถูกวิธี 100% มีการจัดระเบียบบ้านเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในบ้านและบริเวณบ้านมีการทำความสะอาดเป็นประจำสม่ำเสมอ มีการรณรงค์ให้ชาวบ้านประหยัดพลังงาน ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตัวอย่างเช่น การนำน้ำจากการซักผ้ามารดน้ำต้นไม้ สร้างที่ 3 สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม บ้านทุ่งยาวเป็นสังคมชาวพุทธ ชาวบ้านน้อมนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำสม่ำเสมอ มีวัดควนยวนและหลวงพ่อทิมสิริธรรมโม เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน มีการรักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านการร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ เช่น ประเพณีวันศาสตร์เดือน10 กิจกรรมวันกตัญญู มีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ แสดงถึงความกตัญญูและนอบน้อมผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ชาวบ้านทุ่งยาว มีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับส่วนรวม ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน การลงแขกเกี่ยวข้าว การสร้างฝายชะลอน้ำ โดยทุกกิจกรรมจิตอาสา จะดึงเอาเยาวชนลูกหลานคนในหมู่บ้านมาร่วมกิจกรรมทุกครั้ง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกสาธารณะให้แก่เด็กและเยาวชน บ้านทุ่งยาว มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง มีทีมอสม.เป็นแกนหลักในการส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย มีลานออกกำลังกายและอุปกรณ์กีฬาให้แก่คนในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านเข้าร่วมแข่งขันกีฬาทั้งในระดับหมู่บ้านและตำบล ตัวชี้วัดที่ 2 มีระบบบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านทุ่งยาวแบ่งพื้นที่การดูแลออกเป็น4คุ้มบ้าน เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ในการดูแลซึ่งกันและกัน มีคณะกรรมการหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการหมู่บ้าน มีการประชุมหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน มีตัวแทนครัวเรือนเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสาร ชาวบ้านทุ่งยาวทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการกำหนดทิศทางการพัฒนา การวางแผนและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆของหมู่บ้าน ผ่านเวทีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและเวทีต่างๆ โดยยึดหลักเสียงข้างมากและรับฟังเหตุผลของเสียงข้างน้อย บ้านทุ่งยาวมีการนำข้อมูลสารสนเทศของชุมชน เช่น จปท กชช2ค มาใช้ในการประกอบการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและการพัฒนาชุมชน ตัวอย่างแผนงานโครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ใช้งบประมาณจากภาครัฐ คือโครงการการก่อสร้างฝายชะลอน้ำห้วยสังแกจำนวน 380 จุด บ้านทุ่งยาวมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและการพัฒนาชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้านและ Facebook ของหมู่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ด้วยระบบการบริหารจัดการชุมชนที่มีความเข้มแข็งทำให้บ้านทุ่งยาวได้รับรางวัลการบริหารจัดการชุมชนจากหน่วยงานต่างๆ ตัวอย่างเช่น รางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2554 จากกรมการพัฒนาชุมชน รางวัลชนะเลิศการประกวดคณะกรรมการหมู่บ้าน ที่สามารถบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และประสานแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2554 จากกรมการปกครอง ตัวชี้วัดที่ 3 มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง ชาวบ้านทุ่งยาวมีการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว และขับเคลื่อนการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจชุมชน ผ่านการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เช่น วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งยาวพัฒนา วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งยาวพัฒนา วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ยางพาราตำบลโคกม่วง กลุ่มอาชีพประมงปลอดภัย กลุ่มอาชีพสตรีจัดดอกไม้ผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ กลุ่มสมุนไพรบ้านทุ่งยาว กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านทุ่งยาว โรงสีข้าวชุมชน ศูนย์สาธิตการตลาด มีการจัดตั้งกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้านบ้านทุ่งยาว สหกรณ์เครดิตยูเนียนออมทรัพย์บ้านทุ่งยาวจำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านโคกม่วงจำกัด กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลโคกม่วง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งยาว กองทุนศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านทุ่งยาว โดยทุกกองทุนดำเนินกิจกรรมบนพื้นฐานหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และไม่พบความเสียหายจากปัญหาการทุจริตในการดำเนินงาน กลุ่มอาชีพและกองทุนเหล่านี้ทำให้ระบบเศรษฐกิจชุมชนบ้านทุ่งยาวมีความเข้มแข็ง มีเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจชุมชนมากกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินออมมากกว่าเงินสนับสนุนจากภาครัฐ นอกจากแต่ละกลุ่มจะจัดสรรผลกำไรส่วนหนึ่งไว้สำหรับจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกแล้ว ยังจัดสรรผลกำไรในอัตรา5%มอบให้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านบ้านทุ่งยาว เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน เช่น การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน การสนับสนุนค่าใช้จ่ายสงเคราะห์การซ่อมแซมบ้านให้แก่ครัวเรือนเปราะบาง การสนับสนุนถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด ตัวชี้วัดที่ 4 มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
จากสิ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านรวมกันคิด รวมกันวางแผนรวมกันแก้ปัญหาและรวมกันประเมินผลงานที่ทำ เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการบริหารจัดการหมู่บ้านตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาชัยสนเข้ามาทำการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามเกณฑ์ของกระทรวงมหาดไทยปรากฏว่าบ้านทุ่งยาวของเราได้รับคะแนนการประเมินอยู่ในอันดับมั่งมีศรีสุข